ไม่คิดจริงๆไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเข้า3ตัวเพราะตอนที่ผมลุ้นผลน่ะผมก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นเพราะ <laughs> ผมนึกว่ามันออกไอ้9954เห็นปะมันวงวัฏจักรวงจรมันหมุนมาที่เรา งวดนี้อาจจะไปที่คนอื่นก็ได้ เราอย่าคิดว่าเอ้ยกูตัวเองเอ้ยกูเก่งคนต้องมาดูเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยครับคือผมให้เป็นแค่แนวทางถ้าชอบก็ตามเราก็ตามไปด้วยกันหลุดก็คือหลุดไปด้วยกันเข้าก็คือเข้าด้วยกันอย่างที่ผมบอกว่า คือ ยังไงอะผมพูดเหนื่อยจริงวันนี้วันโกนคือถ้าเรามีดวงมีโชคมีลาภร่วมกันเราก็จะถูกไปด้วยกันเรื่อยๆผมพูดแบบนี้ตลอดนะครับ แต่ผมบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกหรือไม่ออกผมให้เป็นแค่การวิเคราะห์การคำนวณเฉยๆดูว่ารอบนี้มันจะหมุนวัฏจักรมาที่เราอีกไหมมันก็เหมือนวงจรอะหมุนหมุนไปเรื่อยๆพอสำนักนี้ไม่เข้าอ่ะไปเข้าสำนักนั้นคนก็จะไปติดตามสำนักนั้นอ่ะพอสำนักนี้เข้ามาอีกเห็นปะงวดนี้เราก็โดนจับตาอีกทั้งที่แบบ มันขึ้นอยู่กับบุญด้วยนะมันก็เหมือนว่าผมมาแบ่งปันให้พวกพี่ถูกไหมโดยที่ผมไม่ได้มาเรียกร้องอะไร เหมือนผมไปเป็นสะพานบุญไปสร้างถนนคอนกรีตเนี่ยเห็นปะบุญมันก็หนุนแล้วเลขมันก็ปังเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะเจอมารบ้างอะไรบ้างอุปสรรคบ้างคนมาด่าบ้างแต่มันก็ฉุดไม่อยู่ตราบใดที่ ในเมื่อที่แบบ เรากำลังปังถูกปะ ผมก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะเข้าจริงๆผมพูดจากใจเลยว่างวดที่แล้วผมไม่ได้คิดว่าหวยจะเข้า แต่ผมมั่นใจว่ามันต้องมี9แต่ผมไม่รู้ว่ามันไม่คิดว่ามันจะเข้า94ด้วยซ้ำ เพราะใครจะทำได้อะผมก็ยังงงกับตัวเองอยู่เลย งวดนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ให้เป็นแค่แนวทางเหมือนเดิมไม่เข้าก็มาให้กำลังใจกันแค่นั้นนี้อ่ะถามหน่อย ไม่ใช่ทำไมงวดนี้ผมถึงฟัน8อ่ะลองทายมาดิ15 13 58พี่น่าจะไม่เห็นอ่ะให้แคปด้านหลังดีกว่า ผมต้องรีบเพราะเดี๋ยวมันกระตุกแน่ถ้าคนเข้ามาดูเยอะ เจ๊บอกว่าอะไรนะ ผมอ่านไม่ทันพี่ เจ๊บอกว่าอะไรเจ๊บอกว่าถ้าออก3ตัวตรงแกจะเดี๋ยว ทำให้ไม่กระตุกแป๊บนึง น้ำท่วมใช่ ก็ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ปกติคนดูนี่ 6-7 พันนะแต่ช่วงเนี้ยมันปิดกั้นอยู่เนี่ยปกติ ประมาณ 5,000 ใครดูนี่ใครเห็นเนี่ยก็ถือว่าพี่โชคดีไปจริงๆเพราะคนติดตามเป็นแสนน่ะ รัฐบาลแล้วงวดที่แล้วเข้าด้วยนะคนอย่างน้อยต้องดู 6-7 พันแต่ว่าโดนปิดกั้นใครเห็นนี่ก็ถือว่าโชคดีมาก3หางนะครับก็จะมี83 80ดูข้างหลังให้แคปข้างหลังดีกว่า3หางนี้ใครอยู่ใครจะซื้อไปจิ้มลิงก์ข้างล่างไปซื้อได้เลย นะครับ 2,500 คนดู3หางนี้ครับยังจ่ายนะครับลิงก์อยู่ข้างล่าง ลิงก์อยู่ข้างล่างครับพี่1 2 3รีบแคปครับ ต่อไป จะมีอีก4หางผมจะไปไวเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันกระตุกอีกตัวต่อไปที่มีเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นตัวนี้ เอาแคปครับ ก็เน้น3หางที่พี่ผมให้พี่ไงให้ตั้งแต่วันที่8แล้วพี่ยังจะถามผมอีกเน้นตัวไหน <laughs> เอาแคปครับนี่ตัวนี้อันนี้ตัวเป็นตัวเสริม86กับ89กันให้แล้วนะครับตัวต่อมา มาดูหน้าอันหล่อเหลาก่อนเน้นตัวไหนนี่ไงพี่3ตัวนี้ไงเน้นไง ก็ผมบอกแล้วว่า ถ้าชอบ เล่นแค่นี้ดวงเราถ้าดวงเรายังมีไม่ต้องซื้อเยอะเล่นแค่นี้ก็ได้เนี่ย ตึ๊ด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 เล่นเนี่ยเล่นแค่นี้พอเนี่ย83 80 15แล้วก็583ถ้า583เล่นไม่ได้เล่น588จบนะครับง่ายๆ หรือว่าจะเล่น539โอเคนะ เหมือนงวดนั้นน่ะจำได้ไหม ผมที่ผมให้หรือหลายๆช่องนะที่จะไปใส่ YouTube ก็ใส่เครดิตให้ออมเอกด้วยนะครับ ใส่เครดิตให้แม่เอกด้วยนะครับ ต่อไปในใครชอบ18 <laughs> ไม่ได้ไลฟ์ iPhone ไงสวัสดีครับ 2,500 คนดูเอาพี่แคปครับ ตัวนี้เป็น53นะครับเป็นเดี๋ยวค่อยมาไล่อีกรอบนึงอีกตัวนึงคือ57ขอพักก่อนพี่ดาวไม่ได้ทำเลยโอเคนะ สามทุ่ม 45นู่นละมื้อนี้ละ มันจะมีอีกมีแค่3หางแค่นั้นแหละแล้วก็จบแล้ว เด่นนะผมบอกก่อนลืมเขียนตัวเด่นให้งวดนี้เด่น8กับเด่น5ฟัน8ฟัน8ฟัน88เลยนะครับระวัง88ออกด้วยนะ89ดังมากระวัง88ออก3ตัว3ตัวอีกแค่3หางพอ เพิ่มเติมมานะครับ เม็ดเดียวปล่อยให้ตั้งแต่วันที่8แล้วนะครับก็คือ583นะครับส่วนวันนี้ปล่อยให้3ตัวนะครับปล่อยให้3หางก็จะมี508 518แล้วก็587นะครับ587เอาพี่แคป ผมขอไปไวนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะใครยังไม่มีที่ซื้อก็จิ้มลิงก์ข้างล่างเข้าไปเลยนะครับยังซื้อได้นะครับยังจ่าย80 บาท ทีนี้ผมจะบอกตัวเดียวก็คือ57นะครับอันนี้คือชอบเพิ่มเติมก็คือ57อีกตัวหนึ่งนะครับ หมด ทีนี้ส่วนเลขวิ่งนะครับเมื่อกี้มันสะดุดถ้าพี่จะวิ่งล่างนะครับ ถ้าถามว่าผมชอบอะไรงวดนี้ ในใจผมนะ ถ้าล่างนะ ผมชอบเลข ตอนนี้มีอยู่3ตัวสถิติได้เลย ถ้า0มานะ ขอให้ออก08 05หรือว่า03ก็ได้ออกแค่3ตัวนี้พอ ผมว่า0อาจจะมีโอกาสมาได้0นะ อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ5อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ5นะครับ แต่ผมคิดเอาแบบเนี้ย อันนี้ผมให้เพิ่มเติมไปนะสำหรับคนที่ยังดูอยู่ 2,200 คนดู คนละดวง ผมอยากให้พี่เอาไปจับวินเอา เพราะรอบที่แล้วผมไม่ได้แบ่งปันให้พี่แล้วเลขผมเข้าเดี๋ยวผมจะให้พี่ดู เลขที่แล้ว เลขผมเข้า ผมจับวิน146 14670ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวจะให้ดู แล้วมันวินเข้า41แต่ว่าผมถูก50 บาทเพราะผมไม่ค่อยชอบ นี่ครับอ๋อ14579เป็นเลขวิน เป็นเลขวินล่าง นี่ครับ อันนี้งวดที่แล้วนะดูดีๆ <coughs> โอ้ยทำไมชอบกระตุกจังวะ ไปชอบเนี่ย14679ผมเอามาจับวินกันเห็นว่าเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง วันนี้ ผมก็จะเอาเลขตัวนี้แหละมาจับ ผมบอกแล้วผมชอบ0แล้ว1อาจจะมาอีกก็ได้เพราะมันชนกับของผมพี่ก็เล่นตัวนั้นเลยถ้าพี่ชอบ13 15 18 35แล้วก็38วัดใจเลยครับพี่ชอบตัวไหนพี่จับเล่นเลยแต่ถ้าพี่ไม่ชอบ0พี่ตัด0ออกแล้วพี่ก็เล่นแค่นี้พี่จับวินเอา แล้วพี่จับวินเอานะ อย่าว่าใครไม่ชอบพี่ก็ปล่อยผ่านไม่ได้หลายตัวผมให้พี่ไปจับเอาเองนะครับหรือพี่จะเล่นบนเล่นล่างก็ได้แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาชุดนี้เพราะมันเด่นมาก เพราะอะไรรู้ไหม ทำไมผมถึงให้แบบนี้วันก่อนผมพูดไปแล้วตอนไลฟ์ดาวผมบอกพี่แล้วว่ามันกระตุกหรือเปล่าตอนนี้อย่าเพิ่งกระตุกขอเวลาอีกสัก1 นาที2 นาทีผมบอกพี่แล้วปีนี้รัฐบาลเลข0ออกบ่อยมากออกถึง9ครั้ง ปีนี้นะสถิติ0ออก9ครั้งเลข1เลข3เลข1เลข3เลข5ออกทั้งหมด3ครั้ง ส่วนเลข8ออกแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น นี่แหละ ออกแน่นอนงวดนี้แต่จะมาตัวไหน ถ้าไม่ผิดสูตรนะ ถ้าไม่ผิดสูตรนะพี่ ผมเคยบอกพี่แล้วว่าเลข0ออกทั้งหมด9ครั้ง เลข1เลข3เลข5ออกทั้งหมด3ครั้งที่เหลือออกน้อยมาก ที่เหลือออกน้อยมาก8นี่ออกแค่ครั้งเดียว